สวัสดีครับ ตอนนี้น้าโอนะครับอยู่ที่ถนนบรมราชชนนีนะครับ กำลังจะเดินทางกลับที่พุทธมณฑลสายสี่นะตอนนี้น้าโอเดินทางมา เนี่ยครับใกล้จะถึงสายสามแล้วเนาะพุทธมณฑลสายสามนะ ตอนนี้ฝนก็ตก ปล่อยๆนะครับนี่ อากาศนี่ครึ้มทั้งวันนะครับวันนี้ เมื่อกี้น้าโอเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับก็มีตกบ้างเป็นบางพื้นที่นะ ในกรุงเทพมหานครนะ แต่ตอนนี้มาถึงพุทธมณฑลสายสามนะครับเนี่ย ก็ ตกปล่อยๆนะครับเห็นไหม การจราจรก็ วิ่งได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ติดขัดนะ ก็รถเยอะอยู่นะครับช่วงนี้ก็บ่ายสามโมงเกือบสี่โมงแล้วนะ นี่ก็คือพุทธมณฑลสายสามนะครับเนี่ย ก็อากาศเย็นสบายนะครับ ฝนตกแบบนี้นะ ก็คลายร้อนได้นะครับค่าฝุ่นละอองก็น่าจะลดลงได้นะครับ ด้วยฝนที่ตกมานะ นิดๆหน่อยๆนะ ตกนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับ ดีกว่าไม่ตกซะเลยนะ ก็น้าโอก็ เดินทางเข้าเมืองอีกวันหนึ่งนะครับเป็นวันนี้ก็วันวันจันทร์เนาะ ก็เดินทางเข้าไปในกรุงเทพมหานครนะครับเพิ่งจะกลับมานะในช่วงเวลาก็บ่ายสามโมงเกือบสี่โมงแล้วเนาะ เส้นทางการเดินทางในกรุงเทพมหานครก็รถโล่งนะครับไม่ติดนะ วิ่งได้สบายนะครับ นี่ก็เป็นการเดินทางบนถนนบรมราชชนนีเนาะ ก็วิ่งได้เรื่อยๆนะครับ ช่วงสายสามมาสายสี่นี่ก็รถเยอะนะ แต่ก็วิ่งได้ไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงเวลานี้ ฝนก็ยังปล่อยๆอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ เด็กๆก็ ปิดเทอมยาวเลยนะครับช่วงนี้นะครับ ก็ยังไม่มีกำหนดที่จะเปิดเทอมเนาะ ก็อยู่กันยาวๆไปเลยปิดยาวๆไปนะครับ สถานการณ์ก็การแพร่ระบาดของ โควิด สิบเก้า ก็ยังไม่สิ้นสุดนะ ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกๆคนนะครับ ตอนนี้น้าโอเดินทางมาถึงพุทธมณฑลนะครับสายสี่เนาะ ก็จะเลี้ยวเข้าพุทธมณฑลสายสี่นะนี่ถนนบรมราชชนนีในช่วงเวลานี้นะ ฝนก็ตกนะนี่มีน้ำขังนะเนี่ย แถวพุทธมณฑลสายสี่นี่น่าจะตกแรงพอสมควรนะครับเมื่อครู่นี้นะ ตอนนี้ก็เป็น ตกแบบปล่อยๆอยู่นะก็ไม่ถึงกับหนักนะครับ นาโอวิ่งมาเนี่ยครับ นี่คลอง ทวีวัฒนานะครับ นี่ตลาด พุทธานี ตลาดพุทธมณฑล เขาเรียกอะไรตลาดพุทธ ตลาดพุทธมณฑลนะ นี่ครับ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าพุทธมณฑลสายสี่นะครับ ฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่นะ ตรงนี้น้ำขังนะครับ น้ำขังนะ ครึ้มเลยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าจะตกปล่อยๆแบบนี้อยู่สักพักหนึ่งนะครับเนี่ยครึ้มเลยนะสายสีนะ ฟ้ามืดเลยนะครับ ขวามือนี้ก็คือพุทธมณฑลนะครับ เนี่ยน้ำขังแล้วนะ ตรงนี้น้ำขังแล้วนะครับ หน้าพุทธมณฑลสายสีเอ่อหน้าสวนพุทธมณฑลนะครับ น้ำก็ขังแล้วนะ นี่พุทธมณฑลเนาะ ช่วงนี้เขางดจัดกิจกรรมนะครับทางพุทธศาสนานะ งดจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนานะครับ นี่ขึ้นป้ายไว้เลย ช่วงแพร่ระบาดของโควิดนะ สามสิบมีนาคมเป็นต้นไปนะ ไม่มีกำหนดนะครับจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเนาะ พุทธมณฑลที่จะเปิดให้ คนได้เข้าไปทำกิจกรรมนะ ตอนนี้ก็ปิดเลยนะครับ ไม่สามารถเดินทางเข้าไปได้เนาะ ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เนี่ยนะ ต้นไม้นี่เขียวเลยนะครับโดนน้ำฝนนะ เขียวชอุ่มเลยนะครับ นี่ครับ ก็ยังลงเม็ดอยู่นะครับนี่ในพุทธมณฑลเนาะ สายสี่นะครับ โอเคครับ ก็น้าโอก็จะปิดคลิปนะครับไว้ที่พุทธมณฑลสายสี่นะ ก็เข้ามาชมคลิปน้าโอแล้วก็อย่าลืมนะครับ Subscribe นะครับกด ไลค์กดแชร์เนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้าโอนะ ฝากติดตามด้วยนะครับน้าโอออนทัวร์ชีวิตนักเดินทาง เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับที่พุทธมณฑลสายสี่นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ